การสร้างแบบสอบถามออนไลน์ด้วย Google Form วัตถุประสงค์ของการสร้างแบบสอบถามด้วย Google Form เพื่อใช้สำหรับเก็บข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ความรู้สึก ความคิดเห็น ทัศนคติ และความสนใจ โดยใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วนำมาวิเคราะห์ ประเมินผล เพื่อนำผลที่ได้ไปดำเนินการพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้อดีของการใช้งานแบบสอบถาม 1. ประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อเทียบกับการออกไปสัมภาษณ์โดยตรง หรือจัดรูปแบบในเอกสาร 2. เกิดความสะดวกเมื่อเปรียบเทียบกับการส่งแบบสอบถามทางไปรษณีย์หรือออกไปสัมภาษณ์เอง 3. สามารถดำเนินการได้ครั้งละมากๆ 4. ผู้ตอบแบบสอบถามสามารถตอบได้อย่างสะดวกในช่องทางของสารสนเทศ 5. ระบบสามารถวิเคราะห์ข้อมูลให้เสร็จ และไม่ต้องยุ่งยากในการจัดการข้อมูล 6. ประหยัดกระดาษ ลดขั้นตอนการทำงาน รวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน และ 7. สามารถนำข้อมูลออกมาใช้งานได้อย่างง่ายและรวดเร็ว การสร้างแบบสอบถามออนไลน์ด้วย Google Form ขั้นตอนของการสร้างแบบสอบถามไปที่หน้าล็อกอินของ Google Form จากนั้นทำการใส่อีเมลและพาสเวิร์ด 2. แสดงหน้าต่างของการจัดการฟอร์มของ Google ให้ทุกคนคลิกที่ Start New Form Blank เป็นฟอร์มเปล่า จากนั้นทำการสร้างฟอร์มใหม่ และแสดงหน้าต่างเพิ่มชื่อของแบบสอบถาม โดยกำหนดรายละเอียดและลักษณะของคำถาม ดังนี้กำหนดชื่อแบบฟอร์ม กำหนดรายละเอียดแบบฟอร์ม กำหนดรูปแบบคำถาม ดังภาพ 5. เครื่องมือสำหรับการจัดการฟอร์มแบบสอบถาม มีคำว่า add question ก็คือการเพิ่มคำถาม add title and description เพิ่มหัวข้อและรายละเอียด add image เพิ่มไฟล์รูปภาพ add video เพิ่มวิดีโอจาก YouTube add section แบ่งเป็น section ย่อย เครื่องมือที่ใช้จะเป็นสัญลักษณ์อยู่ทางฝั่งขวามือของฟอร์ม รูปแบบของคำถาม ควรตั้งคำถามเพื่อตอบคำถามสั้นๆ ควรตั้งคำถามเพื่อให้ตอบเป็นพารากราฟ ควรเลือก Multiple Choice เป็นคำถามหลายตัวเลือกและเลือกได้เพียงตัวเลือกเดียว ถ้าเลือกเป็น Checkbox ให้ตั้งคำถามหลายตัวเลือก โดยสามารถเลือกได้มากกว่า 1 ตัวเลือก ถ้าเลือกเป็น Drop Down เป็นการตั้งคำถามหลายตัวเลือก มีลักษณะเป็นปุ่มกดรายการและเลือกได้เพียงตัวเลือกเดียว Linear Scale เป็นการตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นระดับตามที่กำหนดเป็นค่าตัวเลข Multiple Choice Grid เป็นการตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นระดับตามที่กำหนดค่าเป็นตัวเลขและมีประเด็นย่อยๆ ในหลายคำถาม ส่วนใหญ่การทำข้อคำถามหลายๆ ข้อจะใช้ Multiple Choice Grid รูปแบบของคำถาม วันที่ต้องเลือกให้เป็นการตอบแบบวันเดือนปี Time การตั้งคำถามให้ตอบเป็นเวลา อันนี้จะเป็นรูปแบบที่เราจะใช้ในการสร้างคำถามลงไปใน Google Form การเลือกคำตอบสั้นๆแบบ Short Answer เช่น เราจะให้กรอกชื่อและนามสกุล เลือกเป็น Short Answer ได้ ก็ต้องกำหนดให้ผู้ตอบคำถามตอบคำถาม แล้วก็กำหนดให้ผู้ตอบคำถามไม่จำเป็นต้องตอบคำถามก็ได้ โดยเลื่อน Require ไปทางฝั่งขวามือ เป็นความต้องการที่จะให้ผู้ตอบคำถามตอบข้อนี้ หน้าต่างแสดงการตอบคำถาม หากเป็นคำถามที่มีรูปเครื่องหมายวงเล็บหลังคำถาม ก็คือจะเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ มีเครื่องหมายดอกจันนะคะ การแสดงพรีวิวให้เลือกรูปที่ดวงตา เพื่อแสดงหน้าผลลัพธ์ของการทำงาน หากต้องการกลับไปหน้าแก้ไขให้เลือกที่รูปดินสอ การเพิ่มหัวข้อของแบบสอบถามเลือก Add Title and Description เพิ่มหัวข้อหลักหรือหัวข้อใหญ่ การกำหนดหัวข้อคำถาม เช่น ตอนที่ 1 ประวัติส่วนตัว ให้พิมพ์ลงไปในช่องของข้อความ การเพิ่มหัวข้อของแบบสอบถามแล้วพบว่าตอนที่ 1 มันอยู่ใต้คำถามชื่อและนามสกุล ให้ทำการเปลี่ยนตำแหน่งโดยคลิกลากที่รูปค้างเอาไว้แล้วลากขึ้นไปอยู่เหนือคำถามที่ชื่อและนามสกุล อันนี้จะเป็นการเคลื่อนย้ายฟอร์มนะคะ หน้าต่างแสดงหัวข้อ เช่น ตอนที่ 1 ประวัติส่วนตัว ก็จะเลื่อนมาอยู่ข้างบน แทนชื่อและนามสกุล การเพิ่มคำถามให้เลือก Add Question ถ้าเป็นแบบ short answer ก็กำหนดเป็นข้อความ ถ้าเป็นการตอบคำถามที่ให้ require all ก็คือจำเป็นต้องตอบนะคะ ก็ตามตัวอย่างก็อันนี้ก็จะพิมพ์ข้อความที่กำหนดแล้วเลือกเป็น short answer ให้ตอบสั้นๆ แล้วก็เลื่อน require ไปทางฝั่งขวามือ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ การแสดงเพิ่มคำถามรหัสนักศึกษา ก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพ มีดอกจันอยู่ข้างหลังคำถาม การเลือก add question แบบ drop down เช่นกำหนดเป็นชั้นปี จะมีตัวเลือก 1-5 ก็ต้องการคำตอบ require all ก็ให้พิมพ์เลข 1 ถึงเลข 5 ตามลำดับ และเลือกตรงข้างบนเป็น drop down เลื่อน require all อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ จะมีคำว่า choose ในการเลือกคำตอบ ถ้าเป็นรูปแบบคำถาม multiple choice เช่น เพศกำหนดตัวเลือกชายและหญิง ก็ให้ต้องการคำตอบแบบ require all กำหนดเพศชายและหญิง เป็น multiple choice รูปแบบคือเลือกได้แค่ตัวเลือกเดียว require all ก็คือจำเป็นต้องตอบคำถาม เพิ่มคำถามเกี่ยวกับเพศก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพ อันนี้ตัวอย่างเป็นคำถามในการทำแบบ drop down นะคะ หัวข้อก็คือโปรแกรมวิชา ก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หน้าฟอร์มที่เอาไว้กรอกข้อมูล อันนี้เลือกเป็นรูปแบบของคณะเป็น drop down เหมือนกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเลือกคณะนะคะ ต่อมาเราจะกำหนดด้านความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมอบรม เป็น add section ใหม่ ขึ้นหัวข้อมาหลักเป็นหัวข้อใหม่ เราก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปว่าตอนที่ 2 ด้านความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมอบรม แล้วจากนั้นก็เลือกรายการคำถามกับรายการตัวเลือกในส่วนของคอลัมน์ รูปแบบที่ใช้ก็คือ multiple choice grid นะคะ ที่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการเพิ่มคำถามและรายละเอียดกำหนดให้ตอบคำถามเป็นแบบ require one response per row นะคะ ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นการกำหนดรายการคำถามนะคะ เป็น row ส่วนคอลัมน์ก็คือเป็นกำหนดตัวเลือก เช่นลำดับมากที่สุดก็คือให้เป็น 1 แล้วก็คอลัมน์ 2 ให้เป็นมาก ปานกลาง น้อย แล้วก็น้อยที่สุด เป็น multiple choice grid นะคะ อันนี้ก็ require one response อันนี้ก็คือตัวอย่างของผลลัพธ์การเลือกแบบ multiple choice grid นะคะ ก็จะให้เรากรอกข้อมูลตาม รายละเอียดหัวข้อของแต่ละหัวข้อนั้นๆ มีทั้งหมดกี่ด้านเราก็ทำแบบเดิมซ้ำๆ ก็จะได้ฟอร์มแบบนี้นะคะกำหนดค่าตัวเลขก็คือ1ถึง5จากน้อยไปหามาก แล้วก็จาก5ถึง1จากมากไปหาน้อย ให้กำหนดเป็นน้อยไปหามากนะคะ เลข 1 คือน้อยที่สุด ส่วนเลข 5 ก็คือมากที่สุด ถ้าเลือกรูปแบบคำถามแบบนี้ก็คือเป็น linear scale นะคะ ก็จะยกตัวอย่างด้านความรู้ความเข้าใจ linear scale 1 น้อยที่สุด แล้วก็ 5 มากที่สุดนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมจำนวนข้อคำถามที่มีจำนวนน้อยๆ แต่ถ้าจำนวนข้อเยอะๆ แล้วก็มีหลายด้าน ก็เลือกแบบ multiple choice grid นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ linear scale ตอนที่ 3 เราก็เพิ่ม section มาอีกหนึ่ง section เป็น section ที่ 3 นะคะ แล้วก็เพิ่มหัวข้อตอนที่ 3 ข้อเสนอแนะอื่นๆ แล้วก็ใช้รูปแบบคำถามแบบ paragraph นะคะ จะให้ผู้ตอบตอบในสิ่งที่คุณได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ เขาก็จะตอบเป็น long answer text ก็คือข้อความแบบยาวๆ อันนี้จะ require หรือไม่ require ก็ได้นะคะ จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็หัวข้ออื่นๆ เช่นหัวข้อของสิ่งที่ควรปรับปรุง มีให้ตอบคำถามไหม ก็เพิ่มเข้าไปใน Google Form ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ หลังดำเนินการทำ Google Form เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด Send นะคะ ส่งแบบสอบถามจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน อีเมล ลิงก์ แล้วก็ iframe HTML แล้วก็ลิงก์ Copy อันนี้ก็คือตัวอย่างของการคัดลอกนะคะ เพื่อที่จะส่งไปให้ผู้ตอบคำถามเนี่ยได้ตอบตาม Google Form ที่เราได้สร้างเอาไว้แล้ว หรือจะทำเป็น Shorten URL URL แบบสั้นๆ แล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งไปทางเฟซทางไลน์ได้นะคะ หรือจะใช้ปุ่ม Hyperlink ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ทีนี้พอเราเอา URL ที่เราคัดลอกมาวาง ก็จะเห็นหน้าตาแบบฟอร์มที่เราได้สร้างขึ้นนะคะ แล้วทีนี้ถ้าผู้ตอบคำถามเนี่ยตอบกันเยอะๆแล้วเนี่ย อย่างน้อยควรจะตอบ 30 คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะดูลักษณะของแนวโน้มแผนภูมิ แล้วก็เลือกไปที่เมนู Response นะคะ อันนี้ตอบ 3 คนนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนตอบจำนวน 3 คนแยกเป็นเพศชายหญิงกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถที่จะ Export ไฟล์ที่เป็นในรูปแบบของ CSV นะคะ โดยไปคลิกที่จุดจุดจุด3จุดที่อยู่มุมบนขวามือ คลิกเสร็จนะคะ แล้วก็ ไปที่เมนูย่อย download response.csv เสร็จแล้วก็จะถูกโหลดมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นก็ทำการเปิดไฟล์ Excel ก็จะได้รูปแบบของข้อมูลนะคะ หรือคลิกดาวน์โหลด แล้วก็เปิดไฟล์ Google Sheet ออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ดาวน์โหลดมาที่เครื่องนะคะ แล้วก็จะทำแบบสอบถามออนไลน์ด้วย QR code เนี่ย เราจะต้องไปที่เว็บไซต์ของ QR code free นะคะ เพื่อที่จะสร้างแบบสอบถามในการที่เราจะเอา QR code เนี่ยส่งไปให้เพื่อน หรือให้คนที่ทำกิจกรรมตอบแบบสอบถามด้วย QR code ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการสร้างแบบสอบถาม แล้วก็อันนี้ก็คือภาพรวมของกราฟนะคะ ที่แสดงคำตอบทั้งหมด อันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะคะ ก็จบการสร้างแบบฟอร์มออนไลน์ด้วย Google Form